สวัสดีค่ะ ในตอนที่ชื่อ In Anne's Shoes นะคะ แอนจะมาแนะนำตัวเองให้ทุกๆท่านรู้จักกันค่ะ ตัวแอนชื่อจริงชื่อนารัฐาวรคุณธาดานะคะ แอนเป็นโค้ชและที่ปรึกษาอิสระอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาณตอนนี้ค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องประสบการณ์แล้วจริงๆ แอนจบปริญญาตรีทางสายกฎหมายนะคะ แต่ว่าด้วยค่านิยมของสายอาชีพเองกับตัวแอนเนี่ยมันไม่ตรงกัน หนทางแห่งการค้นหาตัวเองจึงเกิดขึ้นค่ะ จนแอนมาเจอกับสายงานที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองและผู้อื่นโดยตรง แอนเคย facilitate หรือว่านำกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการ training หรือว่า workshop ให้กับบริษัทชั้นนำต่างๆมากมายในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกลับมารู้จักกับตนเอง การพัฒนาทักษะการสื่อสาร การพัฒนาภาวะผู้นำ การจัดการกับความเครียด และต่างๆอีกมากมายผ่านเครื่องมือที่เราเรียกว่า เอ็ม บี ที ไอ หรือว่า Myers-Briggs Type Indicator นะคะ พอแอนเริ่มรันเวิร์กช็อปไปสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็เริ่มกลับมาถามตนเองแล้วว่า เอ๊ะ มันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมที่เรายังไม่รู้ ที่เราจะสามารถนำมาสอนมาสื่อสารให้กับคนเรียนรู้กับเราในอนาคตได้ แอนจึงตัดสินใจมาเรียนต่อสายที่เรียกว่า Adult Learning and Leadership หรือถ้าแปลตรงตัวเลยคือการเรียนรู้และการพัฒนาภาวะผู้นำของผู้ใหญ่ที่ Teachers College มหาลัยโคลัมเบียที่นิวยอร์กค่ะ ในระหว่างที่แอนมาเรียนปริญญาโทที่นี่แอนก็ไม่ได้ปล่อยให้โอกาสสูญหายไปกับกาลเวลากับการเรียนอย่างเดียวนะคะ แอนได้ทำความรู้จักกับเครื่องมือต่างๆมากมายที่เราสามารถนำเอามาพัฒนาตนเองและผู้อื่นได้อย่างครอบคลุมและหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Zentangle หรือว่าการวาดรูปผ่านการภาวนานะคะ เอ่อ barriers to change หรือว่าอะไรที่มาทำให้เราชะงักกับความเปลี่ยนแปลง หรือว่าอะไรที่จะสามารถช่วยให้เราผลักดันให้เราก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ กับทั้งยังมีเรื่องของ brain based coaching นะคะ หรือว่าการ coaching โดยการปรับใช้ระบบการทำงานของสมอง เพื่อทำให้เราสามารถ sustain หรือว่าทำให้การเปลี่ยนของเราเนี่ยมันอยู่กับเราไปอย่างยาวนานมากขึ้น ถ้าถามถึงเรื่องความถนัดและความสนใจของแอนแล้วเนี่ย แอนขออนุญาตรวมมันเป็นหนึ่ง topic นะคะ เนื่องจากว่าทั้งความถนัดและความสนใจของแอนเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงกันอยู่ ความถนัดและความสนใจของแอนเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของวิธีการและหนทางต่างๆในการพัฒนาและจัดการตนเองและผู้อื่นค่ะ เพื่อช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพหรือว่ามีศักยภาพสูงสุดตามที่ใจเราต้องการได้ แต่ถ้าจะให้ลองลงลึกไปใน topic ที่แอนให้ความสำคัญหรือว่าให้ความใส่ใจเป็นพิเศษเนี่ยคงเป็นเรื่องของการจัดการและการปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงของภาวะหรือสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งใดๆก็ตามที่เข้ามากระทบทางกายและจิตใจของเราเนี่ยไม่เว้นแต่ละวัน พอแอนเริ่มเข้าใจถึงทฤษฎีการเรียนรู้ของผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ย มันยิ่งทำให้แอนดิ่งหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมไปในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า collective unconscious หรือแอนขอแปลเป็นภาษาไทยว่าจิตใต้สำนึกหมู่ค่ะ มันฝังรากลึกมากับความเป็นมนุษย์ของเราทุกๆคนจนบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีที่มาที่ไปยังไง หรือว่ามันกระทบกับการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันยังไง ในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับมนุษย์หรือค่านิยมของแอนนะคะ แอนมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ แอนเชื่อว่าในความเป็นมนุษย์ที่เหมือนกันของเราทุกๆคนเนี่ย แต่ละคนมีเฉดสีที่เป็นอัตลักษณ์หรือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเขาเองนะคะ ไม่ว่ามันจะถูกแต่งแต้มโดยสังคมที่เราอยู่ ครอบครัวที่ถูกเลี้ยงดูเรามา การศึกษา กลุ่มเพื่อนหรืออะไรต่างๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นยิ่งเราสามารถเข้าใจและยอมรับในเฉดสีของตัวเราเนี่ยว่ามันมีหลากหลายมากเท่าใด มันจะช่วยให้เราเข้าใจและเห็นใจหนทางสู่การค้นพบเฉดสีของตนเองของผู้อื่น ข้อที่สองนะคะ แอนเชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีแรงขับเคลื่อนคล้ายๆกัน ซึ่งก็คือการต้องการการยอมรับ จากบุคคลที่เราให้ความสำคัญค่ะ แต่หลายต่อหลายครั้งเราถูกความกลัวลวงหลอก ให้เรามีภาพลวงตาของสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะเป็นเพื่อให้ได้รับการยอมรับนั้นๆนะคะ ทำให้เราปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยเป็นคนอย่างไร ความเชื่อข้อที่สามนะคะ แอนเชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนมีความสวยงามในตัวเองค่ะ ไม่ว่าสังคมจะระบุว่าคุณสมบัติหรือคุณลักษณะใดในตัวเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม หากเราเลือกที่จะยอมรับคุณสมบัติหรือคุณลักษณะเหล่านั้นในตัวเราเนี่ย อัตลักษณ์และความเป็นตัวตนของเรามันจะสมบูรณ์มากขึ้น ส่งผลให้เราสามารถเลือกที่จะใช้ คุณสมบัติหรือคุณลักษณะเหล่านั้นในตัวเราอะได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงตามที่ใจเราต้องการได้มากขึ้นค่ะ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับมนุษย์และค่านิยมข้อสุดท้ายหรือข้อที่สี่ของแอนนะคะ แอนเชื่อว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีจริงในโลกนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าแอนจะทำงานและให้ความสนใจกับเรื่องของการพัฒนาและจัดการตนเอง มากเท่าใดก็ตาม แอนก็ยังมีโมเมนต์หลุดหรือว่ามันอยู่นอกเหนือความควบคุมของตัวแอนเองนะคะ หนทางของการพัฒนาและรู้จักกับตนเองเนี่ยมันจึงไม่ง่ายหรือราบเรียบอย่างที่เราคาดหวังไว้ และมันก็ไม่มี จุดสิ้นสุดเนาะ มันไม่มีทางจบเลยค่ะ และคล้ายๆกับหลายๆสิ่งบนโลกนี้คือทุกอย่างมีระยะเวลาและสถานที่ของตัวมันเอง เราไม่สามารถเร่งพัฒนาจิตไร้สำนึกหรือจิตใต้สำนึกของเราได้ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาของมันค่ะ สิ่งที่เราสามารถทำได้คือเราเทรนตัวเองหรือว่าฝึกฝนและเตรียมพร้อมรับมือกับโจทย์ชีวิตที่มันจะโยนเข้ามาหาเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ได้ นั่นคือสิ่งที่ แอนเชื่อว่าเราสามารถทำได้และแอนหวังว่าแอนจะสามารถช่วยคนมากขึ้นที่จะสามารถเตรียมรับมือกับโจทย์ต่างๆในชีวิตเหล่านั้นค่ะ แอนหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกๆท่านรู้จักกับตัวแอนเองมากขึ้นนะคะ ว่าแอนเป็นคนยังไง มีความถนัดความสนใจทางด้านไหน แล้วก็มีความเชื่อและค่านิยมเกี่ยวกับมนุษย์เป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณมากค่ะที่คลิกมาดูวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ